ฟ์สดช่วงค่ำนะครับ ช่วงเช้าก็ภารกิจนะครับผมครับ ก็ช่วงเที่ยงก็ภารกิจไม่เสร็จนะครับ ก็เลยมาช่วงเย็นนะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ตกดินไปแล้วเนาะครับผม ก็ถือว่าเป็นเวลาของพระอาทิตย์นะครับ เขาก็ต้องลับดอยไปนะครับผม ดอยก็อยู่ตรงนี้นะครับผม ทิศนี้นะครับมันก็จะเป็นทิศตะวันตกเนาะ นี่ก็จะเป็นใต้นะครับผม ทางนี้ก็จะเป็นทิศตะวันออกนะครับผม ทางนี้ก็จะเป็นทิศเหนือเนาะ โอเคแล้วใช่ไหมครับ <laughs> ครับ ก็ยังต้องทำหน้าที่กันอยู่นะครับผม เพราะว่าเรายังโลดแล่นในแพลตฟอร์มของ You Tube อยู่นะครับผม นั่นแสดงว่าเรามาทำงานให้กับ You Tube อะเนาะ ครับ ให้ You Tube เขาดูเรานะครับ เพราะว่าผมยังไม่สำเร็จอะเนาะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ เราก็เหมือนว่าเรามาโชว์ตัวนะครับ เรามาโชว์การพูดคุยเนาะ หรือว่าวิสัยทัศน์อะไรต่างๆเหล่านี้แหละครับผมเนาะครับ ก็เป็นไลฟ์สดที่เราต้องรับผิดชอบในแต่ละวันนะครับผม คงไม่แปลกใช่ไหมครับ เรื่องเหล่านี้นะครับ จะไม่แปลกเลยนะครับ หากว่าเราเข้าใจเนาะ เข้าใจบทบาทแล้วก็หน้าที่นะครับ เข้าใจนะครับ แพลตฟอร์มของ You Tube เขาจะทดสอบเรานะครับ เราจะมีความอดทน มีความอึดไหม เราจะทำไปถึงเป้าหมายอะไรแบบนี้นะครับ ถูกปะ ครับ ก็คงเป็นประมาณนั้นนะครับ ไม่งั้นเขาก็ไม่ให้เราต้องมาไลฟ์สดใช่ไหมครับ แล้วก็ต้องทำคลิปไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ นั่นแสดงว่าเราจะต้องทำคลิปด้วยเนาะ แล้วก็ไลฟ์สดด้วยนะครับ ในขณะที่เรายังไม่ผ่านการตั้งค่านะครับ เมื่อเราผ่านการตั้งค่าแล้วนะครับ เราก็เป็นการทำคอนเทนต์นะครับ เป็นวิชาชีพของนัก YouTube อ่ะ นั่นแหละครับผม เขาจะเรียกว่านัก YouTube ใช่ไหม ยูทูบเบอร์ <laughs> ใช่ <laughs> ครับผม ผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะครับ ก็เหมือนประมาณว่าเป็นยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ สื่อสารให้ผู้คนบนโลกใบนี้นะครับ ได้รับรู้นะครับว่าพื้นถิ่นมีอะไรบ้างนะครับ ประเพณีวัฒนธรรมนะครับ แล้วก็เรื่องราวต่างๆนั้นนะครับ ที่เกิดขึ้นในชุมชนที่ท่านอยู่ในทำอะไร ฮัลโหล <laughs> Hi <laughs> Say hi <laughs> ครับ ก็ไลฟ์สดอยู่นะครับผม หนึ่งคนดูนะครับ ด้วยความยินดีครับผม ช่องนครชัย You Tube นะครับผม ขอขอบพระคุณนะครับผม อยู่ที่ไหน เชียงใหม่ ไทยแลนด์ครับผม เชียงใหม่ไทยแลนด์ของเราก็ช่วงนี้ วันนี้เช้านี้นะครับ เริ่มเย็นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ และตอนนี้ก็เย็นอยู่นะสองดูนะครับ ด้วยความยินดีครับผม สุดยอด ขอบพระคุณครับผม <laughs> ครับล้านนาเชียงใหม่ไทยแลนด์ครับผม แต่ผมไม่ได้อยู่ในในเมืองเชียงใหม่เนาะผมก็จะอยู่ต่างอำเภอมานะครับผม ผมก็จะอยู่ทางทิศใต้ของเมืองเชียงใหม่เนาะ เชียงใหม่ก็จะมีทิศเหนือนะครับผมเนาะ ทิศเหนือก็จะไปทางฝางนะครับผม ทิศใต้นะครับก็จะมาทางเอ่อลงใต้ของเมืองเชียงใหม่เนาะครับผม ครับ แล้วก็ฝั่งตะวันตกนะครับก็จะเป็นสะเมิงเนาะ การยานิวัฒนานะครับเนาะ ทางใต้ลงไปก็จะเป็นแม่แจ่มฮอดนะครับ ดอยหล่อจอมทองอะไรประมาณนั้นเนาะ ทิศตะวันออกของเมืองเชียงใหม่นะครับ ก็จะมีสารพีนะครับผม อืม อะไรประมาณนั้นนะครับผม อยากดูหน่อย ด้วยความยินดีครับผม นี่แหละครับผมล้านนาเชียงใหม่นะครับ เราอยู่บ้านนอกชนบทนะครับผม เราไม่ได้อยู่ในเมืองเนาะครับผม เราอยู่ในบ้านชนบทนะครับ แล้วก็หาอยู่หากินกันไปนะครับ ตามท้องถิ่นล้านนาของเรานะครับผม สามคนดูด้วยความยินดีครับผมครับ <laughs> จากเชียงใหม่เมืองเชียงใหม่มาบ้านผมประมาณนะครับ ยี่สิบห้ากิโลเมตรโดยประมาณนะครับ ไม่ได้ไกลนะครับผมนะครับ ก็บางคนบางท่านเขาก็จะไปทำงานในเมืองเชียงใหม่บ้างเนาะ ผมก็จะเป็นอำเภอที่สองรองจากอำเภอหางดงเนาะ เมืองเชียงใหม่หางดงแล้วก็สันป่าตองนะครับ ผมก็จะอยู่ที่อำเภอสันป่าตองนะครับผม จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ครับ แต่ครั้งนี้นะครับเราได้มาทำช่อง You Tube อยู่เนาะครับ แต่ผมก็ยังไม่ผ่านนะครับผม ก็ยังไม่ถึงปีนะครับ ก็พยายามทำกันต่อไปเนาะครับ <laughs> เราก็เข้าใจแบบนั้นนะครับผมครับ ผมก็ยังหาประสบการณ์อยู่เนาะครับผม เราก็ไม่เอ่อเขาเรียกว่ายังไงคือเราก็ยังต้องศึกษาเรียนรู้อยู่นะครับผม อืม ศึกษาเรียนรู้อยู่นะครับผมครับ ประมาณนั้นแหละ ฉะนั้นแล้วนะครับเราก็ยังต้องนะครับเราก็ทำหน้าที่กันต่อไปนะครับผมเนาะครับไม่แปลกนะครับ มันเป็นสิ่งที่ทุกคนนั้นกล้าที่จะทำเนาะกล้าที่จะบอกกล่าวนะครับว่าเรา กำลังทำอะไรนะครับ อยู่ที่ไหนบ้างนะครับ เราก็ต้องบอกเนาะครับผม เพราะว่าทุกอย่างเราจะบอกนะครับ หรือว่าเราจะพูดในข้อเท็จจริงนะครับ ไปทั้งหมดเนาะครับผม อะไรประมาณนั้นแหละครับ เพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ใช่ไหม เวลาเราพูดที่มันเป็นข้อเท็จจริงอะ เราพูดแล้วเราสบายใจเนาะ ร้องเพลงไทยครับ <chuckles> ครับ ร้องเพลงไทยเหรอครับ ร้องเพลงเหนือใช่ไหม ได้ไหม <chuckles> ครับ ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ ดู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 มันทำ <chuckles> ครับ ใต้โอเคครับผม พี่อยู่จัง อ่า พี่อยู่ภาคใต้เนาะ ด้วยความยินดีครับผม นะครับ เราเป็นพี่น้องกันเนาะครับผม เราเป็นชาติเดียวกันนะครับ ร่วมชาติเดียวกันนะครับ ทุกคน เอ่อ เราก็ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเนาะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับ เราอยู่กันแบบฉันมิตร ฉันพี่น้องนะครับเนาะ ครับผม ครับ ก็ฉะนั้นแล้วนะครับ ทุกคนเป็นพี่น้องกันนะครับผม สิบ คนดูนะครับ ด้วยความยินดีครับผม ครับ <chuckles> ครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องทางภาคอีสานเนาะครับผม ภาคตะวันออกนะครับผม เนาะ ภาคเหนือนะครับ ภาคกลาง ภาคใต้นะครับ เนาะ ครับ เนาะ กรุงเทพมหานคร อะไรอย่างเงี้ยครับ ทุกคนก็ เอ่อ เป็นชาติเดียวกันนะครับผม ทุกคนก็จะรักกันใช่ไหมครับ เราก็ เอ่อ เป็นคนที่จะต้องเหมือนว่าเราจะต้องสื่อสารแล้วก็พูดคุยกันอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ อืม เก้าคนดูนะครับเนาะ ผมก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพูดเหนือกันเสียส่วนใหญ่นะครับทางนี้เนาะครับ พูดเหนือกันนะครับ อะไรอย่างเงี้ยครับผม พอเราอยู่ในชุมชนเราเนาะครับ เราก็พูดภาษาเหนืออะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้า เอ่อ ภาษาราชการแบบเนี้ยเนาะ อย่างที่เราพูดๆกันเนี่ย อย่างที่ผมไลฟ์เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยพูดกันนะ อันนี้ เอ่อ คนไทยเปล่าอะ คนไทยครับผม คนไทยเนาะ แต่ผมอยู่ที่สูงหน่อยนะ <chuckles> ครับผม <chuckles> ผมอยู่ใกล้ดอยนะครับผม <chuckles> ครับผม เนี่ยครับผม เสร็จแล้วนะครับ <coughs> ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะครับ เราก็จะสื่อสารพูดคุยกันเนาะครับผม เมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องการใช้ภาษาเนาะ ภาษา ภาษาราชการหรือภาษากลางเนี่ยครับ เราไม่ค่อยได้พูดกันนะ เอาจริง ก็จะพูดเป็นคำเหนือไปหมดนะครับ พอเราออกจากนี่ไปนะครับ เจอกันก็ทักกันเป็นภาษาเหนือ เหมือนพี่น้องทางใต้ใช่ไหม พอท่านพบเจอกันในชุมชนท่านก็จะพูดภาษาใต้อะครับ อืม ใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นภาษาในภาษาถิ่นของเราอะครับ ใช่ ถ้าเมื่อใดถ้าเรา เอ่อ มันเป็นอย่าง You Tube เนี่ยใช่ไหม เราก็จะพูดเป็นภาษากลางสักหน่อยอะไรเงี้ยครับ อืม เพื่อที่จะให้การสื่อสารพูดคุยนั้นนะครับ มันก็เหมือนว่า อ่า ได้ ได้ระดับหนึ่งอะครับ เหมือนว่าได้การพูดคุยเนาะ หรือว่าได้สนทนาในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเราอย่างผมพูดภาษาเหนืออย่างเงี้ย ก็ไม่มีใครอาจจะฟังไม่รู้เรื่องเลยอะไรเงี้ยใช่ไหม <chuckles> ครับผม อะไรประมาณนั้นนะครับผม ครับ ฉะนั้นแล้วนะครับเราก็ยังต้องทำหน้าที่กันต่อไปนะครับผม ครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ ไม่ได้เรื่องที่จะแปลกเลยนะครับ เป็นเรื่องที่ทุกคนนั้นนะครับ ตระหนักรู้เนาะครับว่าเป็นนายมีบ้านเปล่า โอ้ ผมไม่มีบ้านครับผม ไม่มีครับ ผมอาศัยอยู่ในโรงงานครับ ครับ ต้อง ต้องทำงานเนาะครับ แล้วก็อยู่ในโรงงานครับ ครับผม ก็มีโอกาสก็มาทำ เอ่อ You Tube ด้วยนะครับผม อะไรเนี่ย <laughs> ครับ <chuckles> ครับ ก็ ก็ทางเหนือมันคนจนก็เยอะนะครับ ผมด้วยความยินดีครับผมทักทายนะครับ คนเหนือเรานะครับ ไม่ใช่ว่ามีคนรวยนะครับ คนจนก็เยอะมากเหมือนกันนะ เหมือนผมเนี่ย เออ มันมีคนจนเยอะมากนะครับ ที่เรามาทำแพลตฟอร์มของ You Tube อะใช่ไหม เราก็เหมือนว่า เอ่อ ถ้าสร้างรายได้ได้ครับ บาย เจอกันคืนนี้ โอเคครับผม ขอบพระคุณครับผม ครับ โดยความยินดีครับท่านก็มาเป็นกำลังใจให้กับเราเนาะ ครับ นายไทย สิบโมง โอ้ นายไทย สิบโมงเหรอ โอเคครับ เดี๋ยวพบกันนะครับ <chuckles> ครับ สิบโมงเนาะ สิบโมงเช้าใช่ไหม สิบโมงเช้า น่าจะ สิบโมงเช้า อืม เนาะ ครับ โอเค ครับผม ก็ฉะนั้นแล้วนะครับ เราก็ยังต้อง เอ่อ ต้องทำงานแล้วก็โลดแล่นกันอยู่ นะครับ เนาะ ไม่ ไม่ ไม่เป็นสิ่งที่ เอ่อ มัน มันเป็นสิ่งที่มัน เรามาทำตรงนี้นะครับ มันเป็นเรื่องอะไรที่แบบมัน เอ่อ มันเป็นความสามารถอะใช่ไหม มันเป็นความสามารถที่เราจะนำเสนอใช่ไหม เป็นความสามารถที่เรากล้าที่จะออกมาพูดอะ พูดที่มันเป็นเรื่องจริงอะใช่ไหม เหมือนเมื่อกี้อะ ท่านก็บอกว่า นายมีบ้านไหม ผมบอกไม่มีนะครับผม ไม่มี อันนี้ผมไม่มีจริงๆนะ เอาจริงนะครับ <chuckles> อันนี้มันเป็นเรื่องข้อเท็จจริงด้วยนะครับผม ผมก็อาศัยอยู่กับเขานะครับ อืม แต่ในเมื่อมีโอกาสนะครับ ผมก็ต้องลองมาทำเนาะครับ เจอกันพรุ่งนี้โอเคครับผม <chuckles> สิบโมงเช้านะครับ อะไรประมาณนี้ เนี่ย ผมก็ยังมาไลฟ์ที่หน้าวัดตรงนี้นะครับผม อืม เพราะผมต้องอาศัยลานวัดเขาอะครับ เพราะว่าที่บ้านผมใช่ไหม มันมีคนเยอะอยู่นะครับ <chuckles> แล้วเราพูดอะไรก็แบบ เออ เดี๋ยวก็จะว่าเราอัน อ่า พูดไปเรื่อยอะไรเงี้ยใช่ไหม พูดคนเดียว พูดกับโทรศัพท์เนี่ย คือเขาอาจจะไม่รู้ไง บางคนรู้แต่เขารับไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ ผมก็เลยหาโอกาสที่จะต้องมาที่มันสงบสงบที่มันไกลจากบ้านคนนะครับผม อืม ตรงนี้มันเป็นลานวัดมันก็ทำให้เรานั้นสามารถถ่ายทอดแล้วก็ เอ่อ เล่าเรื่องราวต่างๆนั้นนะครับ ให้กับ อ่า ผู้ฟังเนาะครับ อืม ผู้ชมและผู้ฟังนั่นเองนะครับ นี่ ฝูงนกก็จะกลับรังเห็นไหม นี่นี่นี่หัน เห็นอยู่เนาะ ครับ ทางเหนือก็จะ จะบอกว่าหัน หันก็คือเห็นนะครับ มันก็จะแผงไปเนาะ กับคำ คำนะ มัน มัน มันเขาเรียกว่าแผง เป็นคำแผงอะ <chuckles> เออ นั่นแหละ ครับ มันเป็นแบบนั้นนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ เราก็ยังต้องทำต่อไปเนาะครับ วันหนึ่งนะครับ ก็อาจจะมีความสำเร็จบ้างนะครับ แต่เราก็ ก็ต้องมีหวังบ้างนะครับ แต่เราก็หวังพอประมาณเนาะ ก็อย่าไปหวังเยอะนะครับผม ทุกอย่างเราไม่ใช่ว่าเราจะเก่งคนเดียวใช่ไหม เราก็ต้องเผื่อนะครับ อย่างคนที่เขาต้องไปสอบทำงานเนี่ย อย่างเด็กรุ่นใหม่เนี่ยไปสอบทำงานใช่ไหม มันก็มีคนเก่งเยอะแยะมากมาย คนที่จบป.ตรีมาปีปีหนึ่งเท่าไหร่นะครับ อย่างสมมติว่าเราจบมา สาม สี่ ห้า ปีเนี่ยสอบไม่ได้ไงใช่ไหม รุ่นใหม่ก็มาอยู่เรื่อยๆเนี่ยครับผม เขาก็จะเก่งกว่าเรานะครับ เออ นั่นแหละ เขาก็อาจจะได้นะครับ เราไปสอบแล้วเราก็ต้องแบ่งใจไว้บ้างว่า เออ ถ้าไม่ได้เราจะเป็นยังไงครับ อะไรประมาณนั้นแหละครับผม ทุกอย่างเรามาทำ You Tube นี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราก็หวังมันก็ต้องหวังนะครับ แต่ว่าเราจะไปหวังเยอะไม่ได้นะครับ เมื่อใดถ้าเราสำเราเป็นพนักงานของเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วไอ้อันนี้มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะครับผม จากนั้นเราก็อาจจะมุ่งทำคลิปอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ มุ่งทำคลิปนะครับ ว่าเราจะทำคลิปแนวไหนนะครับ ให้กับ เอ่อ คุณผู้ชมนะครับ ได้ชมกันนะครับ อย่างทุกวันนี้เนาะ ผมก็ทำคลิปอยู่นะครับ ก็ทำไปนะครับ สองคลิปสามคลิปสี่คลิปห้าคลิปนะครับสิบห้านาทีสามสิบแปดวินาที ผมขออนุญาต ลงไลฟ์ไปก่อนนะครับผมสำหรับหนึ่งคนดูเนาะ พรุ่งนี้ผมตอนเย็นนะครับผมก็จะมาไลฟ์อยู่ตรงนี้นะครับถ้าตรงนี้ไม่ทันก็อาจจะไปไลฟ์ที่อื่นเนาะไลฟ์สดที่อื่นขอบคุณหนึ่งท่านยังดูผมผมไปก่อนแล้วครับผม bye bye แล้วเจอกันใหม่ครับผมยี่สิบเอ็ดท่านนะครับขอบพระคุณที่ รับชมนะครับช่องนครชัย You Tube จากล้านนาชนบทเชียงใหม่นะครับ ผมขอนำรายการนี้กลับไปก่อนอีกครั้งหนึ่งครับผม bye bye